สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนนะครับ ผมอยู่ใน Kingdom Conquerors นะครับ เป็นเกมแนวแบบว่าบริหารบ้านเมืองนะครับ ซึ่งเราจะเป็น อ่ากษัตริย์นะครับ ตัวตัวสภาพไม่น่าใช่อย่างแรกครับ มันแนะนำให้เรามาดูตรงนี้อะไรจริงผมเล่นมาก่อนนะเนี่ยเอาไปเลยหนึ่งเหรียญได้รับหนึ่งกล่อง มันก็คือกล่องที่เราจะเปิดเพื่อสุ่มหาชาวบ้านของเรานะครับ เนี่ยมีระดับชาวบ้านด้วยนะ มี common นะครับ uncommon rare แล้วก็ epic แต่ว่า มันน่าจะให้ระดับ rare เราก่อน farmer ไม้นะครับ ชาวนา ไม้ชาวนาว่าก่อนอื่นเลยนะครับ ผมเล่นมาก่อนแล้วนะครับ ไอ ดี หลักคือนี่คือ ไอ ดี ที่ผม สร้างใหม่นะ เพื่อจะมาทำคอนเทนต์นะครับ ในวันนี้ อ่า อย่างแรกเลยผมจะต้องออกแบบนะครับ เพราะว่า ไอ ดี หลักผมมาเล่นแบบว่า โดนสดไปก็เลยใช้เวลาเสียเวลานะครับ เรียกว่าเสียเวลากับการที่ต้องมานั่งรื้อผังเมืองใหม่แล้วก็ทำใหม่นะครับ ซึ่งแต่เอาจริงๆแล้วอ่ะก็คือช่วงต้นเกมเรายังไม่สามารถที่จะวางแผนอะไรได้มากเท่าไหร่แล้วครับ เพราะว่ามันยังไม่ค่อยปลดล็อกอะไรมากมายนะครับ นะเออ ก็เอาเป็นว่าวางๆไปก่อนแล้วกันนะครับ ไว้เดี๋ยว ค่อยมา stream หรือเอาแล้วกันนะ เออ อ้าวเดี๋ยวนะ ผมเปิดไปแล้วไม่ใช่เหรอวะ อ๋ออีกหนึ่งกล่องเปิดเลยครับ น่าจะได้เป็น ชาวบ้าน สำหรับก่อสร้างนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ นี่ไง นะครับ builder บ๊อบชื่อบ๊อบ นะครับ เรามีบ๊อบกับไม้นะครับผม อันนี้ก็เดินเดินตาม เดินตามเรามาเลยเขายังว่างงานนะ ไม่มีอะไรทำอ่ะ อย่างแรกเลยครับ ต้อง ปลูกข้าวนะครับทำนาข้าวก่อนนะครับ อ่า ไว้ตรงนี้ก็ได้นะ ไม่เป็นไร อ่ะจากนั้นเราก็ต้องเลือกนะครับเลือกให้ ว่าใครจะเป็นคนดูแลณที่นี้นะครับ เราให้ farmer นะครับ อ่า ดีมากนะครับ อันนี้คือไม่ต้องสนใจนะ ผมเล่นผ่านการสอนเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับ เราก็ต้องมีบ้านนะครับ ซึ่งบ้านเนี้ยจะเกี่ยวข้องก็คือมันสำคัญตรงที่ว่ายิ่งบ้านเยอะนะครับ สามารถรับพลเมืองเข้ามาที่เมืองเราได้เยอะขึ้นนะครับ เออ นะครับ เราไว้ข้างๆนี่แล้วกัน เดี๋ยว <laughs> ผิดทาง เอาใหม่เอาใหม่ โอเค อันนี้คือใจกลางเมืองของเรานะครับเดอะพลาซ่านั่นเองมา อย่างต่อไปก็คือ เราจะต้องให้บ๊อบนะครับ มาเคลียร์ต้นไม้เพื่อที่จะมีพื้นที่ในการ ใช้สอย ฟันลม เรียบร้อยครับผม ต่อไปนะครับ เราสามารถอัปเดตนะครับ พื้นสิ่งปลูกสร้างต่างๆได้นะครับ เพื่อที่จะ เรียกง่ายว่าเก็บเกี่ยวได้มากขึ้นนะครับ แล้วก็ใช้เวลาได้น้อยลงนะครับ แต่ว่าการใช้เวลาน้อยลงเนี่ย ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวกับตัวตัว บุคคลของพลเมืองเรามากกว่านะครับ ซึ่งไออันนี้ครับ Marketplace นะครับ มันคือ สิ่งที่เราสามารถเอาไว้ ขายนะครับ ขายผลผลิตที่เราทำมานะครับ เอาเงินไว้มาพัฒนาบ้านเมืองต่อนั่นเอง นะผมจะทำการ ซื้อกล่องนะ เพื่อเปิดหาพลเมืองเพิ่มเติม นะครับ จัดไปครับสองกล่อง เยอะ แมรี่ดูวิชนะแม่มด เหมือนผมจะเล่นข้ามแล้วมันค้างไปเลยนะ อ่ะไม่เป็นไรนะครับ ต่อไปเดี๋ยว ตอนนี้เรามีพลเมืองเพิ่มละเป็นสามคนนะครับ ผมจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างขึ้นอีก ผมขอสร้างบ้านเพิ่มแล้วกัน เอ้ยไม่ได้ แต่ก่อนสร้างบ้านผมขอให้ บ๊อบนะครับ มาเคลียร์ต้นไม้ตรงนี้ก่อนนะครับ เคลียร์เยอะ ใครก็ได้เคลียร์หน่อยช่วยเคลียร์นะครับ จะได้มีพื้นที่ในการปลูกสร้างยิ่งขึ้น ยิ่งขึ้นอะไร เยอะขึ้น สร้างบ้านเพิ่มอีกหนึ่งหลังครับ จะได้รับผลได้เยอะขึ้น อ่า อุ้ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็น ตอนนี้นะครับ สามารถเก็บเพิ่งจะสอนนะทำไปแล้ว แล้วก็สามารถเอาข้าว <laughs> คือทำไปแล้วไงเออ เล่น เล่นก่อนอันนี้ ขายไปงั้นแหละครับ แต่จริงๆข้าวถามว่าข้าวสำคัญไหมมันจะสำคัญช่วง กลางๆเกมนะ แต่ว่าช่วงต้นเกมคือเราขายไปให้หมดเลยก็ดีนะ ขายหมดเลยแล้วกัน จะได้มีตังค์นะครับมาสร้าง อ่า ต่อไปนะครับ เอ่อ อย่างวะ อ๋อ ขายให้หมดเลย นะครับ จะได้บททดสอบต่อไปนะครับ สามารถเราสามารถอัปเกรด ใจกลางเมืองเราได้นะครับ อ่ะ แล้วก็ใช้บ๊อบนะครับ ใช้ตัว พลเมืองที่เป็นอาชีพก่อสร้างนะครับ เพราะว่าแต่ละอย่างคือแต่ละสิ่งก่อสร้างคือถ้าเรา ใช้บุคคลที่ถนัดทางนั้นนะครับ มันก็จะทำให้ใช้เวลาน้อยลง เฮ้ย นะครับ รับอะไรอะ ยังเลยยังไม่เสร็จเลยใจเย็นๆ นะครับ รอก่อน อ่า แต่ถ้าสิ่งเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ใจกลางเมืองเราสร้างเสร็จนะครับ เราก็จะได้โบนัสเงินหรือเพชรมาหน่อยนึงนะครับ ไม่เยอะมากเท่าไหร่ นะครับ แล้วก็ทำการรับกล่องไปเลย อันนี้คือจะเป็นกล่องระดับแบบ สุดยอดนะครับ แต่ก็ยังไม่สุดยอดมากนะ มีสุดยอดกว่านี้คือ Epic ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เปิดเลย ไม่ต้องรออะไรแล้ว นะครับ ระดับม่วงนั่นเอง แล้วก็ได้ไม้มานะครับ farmer ไม้ ตอนนี้เรารับคนได้แค่สี่คน เอ้ย เยอะแล้วนี่ ใช้อยู่ อันนี้ยังไม่จำเป็นนะครับ เพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะไปทำอะไร อ่ะ เดี๋ยวเราจะสร้างนี่ครับ ยิ่งเราอัปเกรดใจกลางเมืองเราได้เลเวลมากเท่าไหร่เราก็จะสามารถปลดล็อกสิ่งก่อสร้าง แล้วก็เดี๋ยวนะ สิ่งต่อไปที่ต้องใช้นะครับ ไม้นะครับ เราจะสร้างฟาร์มไม้นะครับ ตรงนี้เลยครับ แล้วเราก็จะเลือก ทอมไม่น่า เราเลือกเป็น farmer ไม้แล้วกันนะครับ เพราะว่าทอมเนี่ยผมเอาไว้ให้เขาขุดเหมืองนะครับ นี่เหมืองอีกอันหนึ่งครับ เราเหมืองเราไว้ริมนู้นเลย อ่า แล้วก็ให้ทอมนะครับ เป็นคนจัดการ ทอมวิ่งมาแล้ว ดูการทำงานของทอมครับ เรียกได้ว่าขุดหน้าเหมืองนะ ไม่ต้องลงไปเลย ไม่เป็นไร ช่างมันนะครับ ต่อไปเดี๋ยวเราเก็บผลผลิตก่อน คือตอนนี้เราต้องเก็บเองนะครับ แต่ถ้าเรามีสำนักงานเมื่อไหร่เราสามารถจ้างคนเพื่อเป็นคนคอยเก็บผลผลิตให้เรานะครับ อ่า แล้วต่อไปครับ สิ่งที่ขาดไม่ได้เลยนะครับ คือ warehouse นะครับ เป็นพื้นที่เอาไว้เรียกง่ายว่าเป็นคลังสำหรับเก็บกักเก็บของนะครับ นะครับ มุมนี้เราก็จะเห็นนะว่าของเราสามารถเก็บได้ทั้งหมด ห้าร้อย ชิ้นนะครับ ไว้มุมนี้แล้วกัน อ่ะ แล้วก็ต่อไป บาร์แลกนะครับ เป็นอันนี้เป็นอันนี้ผมว่ายังไม่จำเป็นนะครับ เพราะเรายังไม่ได้ต่อสู้นะครับ คือเราสามารถมีพลทหารของเราได้นะครับ เพื่อไปสู้รบนะครับ แล้วก็สิ่งต่อไปที่ผมจะสร้างก็คือ lumber mill นะครับ อันนี้เป็นเอาไว้เขาเรียกว่าเอาไว้แปรรูปไม้นะครับ เป็นวัสดุต่างๆครับ เพื่อเพื่อใช้ในการอัปเกรดสิ่งก่อสร้างอื่นๆนะครับ มันต้องใช้จำเป็นมากเลย ก็นี่ครับ เราเราจะต้องขั้นแรกแล้วกัน ขั้นแรกคือจะเอาไม้นะครับ ไม้ซุงนะครับ มาแปรรูปเป็นแผ่นไม้เต็มที่ครับ สี่สิบ แผ่นนะครับ เนี่ยเห็นป่ะ สังเกตนะครับ ถ้าเราใช้ อ้าว เดี๋ยวเดี๋ยว ถ้าเราใช้พลเมืองที่ถนัดในด้านนั้นนะครับ มันจะมีเลเวลบอกนะครับ ไม้นี่คือ farming level แปด เลยนะครับ แล้วก็ยิ่งให้เขาทำงานแบบนี้เรื่อยๆครับ skill การทำงานของเขาก็จะ up ขึ้นเรื่อยๆนะครับ แล้วก็ยิ่งทำให้เร็วต่อการทำงานดูสังเกตนะ คนนี้คือไม้แบบ แป๊บเดียวนะครับ นี่ก็จะช้าลงมาหน่อยนึงแต่ก็ถือว่าเร็วนะ เพราะว่ามันคือ skill ถนัดของเขาเลย อะไรวะพูดอะไรวะ <laughs> ต่อไป อ่ารับของก่อนเออรวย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  ต่อไปนะครับเราจะใช้เป็น อะไรอ่ะไม่มีอะไรใช้แล้วอ่ะ ระหว่างนี้เราก็รอนะครับ อ่ารออัปเกรดนะเราจะต้องอัปเกรด ใจกลางเมืองของเรานะใช้ตังค์ตั้งสามพันเจ็ดร้อย โอ้โห นะครับแล้วก็ใช้ wood plank สามสิบอันเอ้ยไม่มีปัญหา อันนี้คือเซตเดียวเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะสร้างฟาร์มขึ้นมาอีกหนึ่งฟาร์มแล้วกันนะครับ แล้วก็ให้ ไม่ได้ดิบ๊อบเราก็ต้องอยู่กับเราอะนะครับ คือผมเล่นผมจะต้องให้บ๊อบอยู่กับผมหนึ่งคนนะครับหนึ่งถึงสองคนนะเพราะว่าเราจะต้องใช้เขาในการก่อสร้างหรือว่าอัปเกรดนั่นเองนะครับ แล้วผมสร้างบ้านอีกหลังนะไม่ได้ อัปเกรดอ่ะยังไม่ได้ สิบแผ่นตอนนี้เรามีอ๋อเรามีครบแล้วเราขาดตังค์อย่างเดียว เพราะฉะนั้นแล้วหาตังค์ครับ ขายทุกอย่างที่มี เพราะเรายังไม่จำเป็นต้องใช้นะครับ โอ้เราใช้สามพันเลยนะ สามพันเลยทุกคนเยอะมาก ผมว่าเอา เอาไม้มาแปรรูปเป็นแผ่นกระดาษแล้วไปขายดีกว่าน่าจะได้ราคาดีกว่าจริงไหมดูก่อน สิบอันอ่ะเดี๋ยว โอ้ยไม้หมด คือเราจะใช้ค้อนซุงสองอันเพื่อจะได้สี่แผ่นไม้นะครับซึ่ง สองเฮ้ยเยอะโอ้คุ้มกว่าอยู่แล้วดิเอ้ย เราก็เอาไม้ไปแปรเลยครับเออแปรขายดีกว่านะครับได้ตังค์เร็วกว่า รัวๆเลย โอ้ยขอบครับโอ้ยโอ้ยรวยรวย ขายครับต้อง สิบอันแปดสิบเราใช้สามสิบใช่ไหม เอ้ยเอาเรื่อง สองร้อยโอ้ย เงินทองไหลมาเทมา เก็บครับบอกเลยว่าเกมนี้ผมเล่นเพลินจัด บ๊อบช่วยเคลียร์ต้นไม้ให้ทีนะครับ ผมขอจัดให้มันเป็นระเบียบหน่อยแล้วกัน เอา เกือบไปนิดนึง เออ นะครับ ขาย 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 เอ้ย ไม่ได้ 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 เดี๋ยวใจเย็น เราต้องไปแปรรูปก่อน แล้วก็ที่ผมบอกไปก็คือเนี่ย ถ้าเราเอาคนที่พลเมืองที่เขาชำนาญนะครับ มาใส่ไว้ในในในสิ่งก่อสร้างเนี่ยมาให้เขาทำงานไว้อะ เออ แล้วเขาจะบวกเปอร์เซ็นต์นะครับ บวกบวกสองเปอร์เซ็นต์บวกสองเปอร์เซ็นต์ speed เดี๋ยว น้อยนิดเหลือเกิน ไม่เป็นไร เอาออกมา เรารอได้ครับ เรารอให้เขา รอให้มีให้เรามีพลเมืองอันนี้ดีกว่า ระดับแบบ ระดับม่วงขึ้นไป เก็บผลผลิตกันต่อไป แล้วก็ถ้าเราจะขายของอย่างอื่นได้เนี่ยคือเราต้อง เราต้องขายของที่เรามีนะครับ ตามนี้เลยครับ ที่เห็นเลย สองพันชิ้น โอ้โห ขายกันแบบหมดเนื้อหมดตัว ไปร้อยหกสิบ เอ้ย ได้ยัง โอ้โห เจ็ดร้อยห้าสิบ อีกนิดเดียวครับ แล้วไม่ต้องรอไง เอ้ย มาครับ อัปเกรดเลยครับ ไม่ต้องรอแล้ว เราได้ตังค์มาแล้วนะครับ แล้วก็ใส่บ๊อบให้เขาทำงานไป ส่วนเราก็มาเก็บผลผลิตกันต่อนะครับ คือผมอยากจะอัพบ้านไง เพราะถ้าเราอัพบ้านเนี่ย เราจะได้รับคนเข้ามาในเมืองเรามากขึ้นนะครับ จะได้มีคน เราจะได้มีแรงงานเยอะขึ้น เออ ส่วนเรื่อง เรื่องกองทัพทหารเราผมยังไม่ค่อยใส่ใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าไม่รู้เลยผมน่าเบื่อมาก ผมเบื่อมากกับการที่ต้องมานั่งรอ cutscene <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไว้เรามาจริงจังกัน part หน้าดีกว่านะครับ part นี้ผมขอเอาให้เมืองเราตั้งหลักปักฐานได้แล้วกัน นี่ไง เฮ้ยเดี๋ยว สร้างได้ตอนไหนวะไหนก็ไหนๆสร้างเลยแล้วกันนะครับ นี่ อันนี้ผมขอย้ายมาเออเดี๋ยว วัด แล้วก็มีพลเมืองเพิ่มขึ้นเป็นห้าคนนะครับ ซึ่งเราจะเอาแมรี่ไปเลย เราจะให้แมรี่ยืนคุมเครื่องนะครับ อ้าวเดี๋ยวเขามาตัดไม้มาดูกันว่าเขาบวก speed เท่าไหร่เขาบวกสาม speed เลยนะครับ ก็ก็ก็ยังน้อยอยู่ ไม่เป็นไรรอเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเขา skill เพิ่มขึ้นเขาก็น่าจะบวกเปอร์เซ็นต์เพิ่มขึ้นเอง ไอ้ป้ายเนี่ยเอาออกไปสิไม่ได้ ม็อบไม่ว่างครับ เรียบร้อยครับ เอาเรื่องมา เราสามารถสร้างอันนี้คือเอาไว้ตกแต่งนะครับ ถามว่าจำเป็นไหมก็ เพื่อความสวยงามอ่ะ เออ เอาไว้ก่อน เดี๋ยวผมจะ จะจะจะเดี๋ยวนะ ตอนนี้โอเคอยู่ผมสร้างฟาร์มไม้เพิ่มอีกหนึ่งแล้วกัน ไม่พอพื้นที่ไม่พอเล็กเกินไป กำ อ๋อ เราอัพบ้านได้เฮ้ยเราอัพได้แล้วนะครับแต่เราต้องใช้ตังค์ ซึ่งมาครับเดี๋ยวผมจะอัพบ้านให้เป็นเลเวลสองให้หมดเลย แต่ก่อนอื่นนะไอ้ป้อมปืนนี่ก็คือ ผมก็ยังไม่รู้ว่าว่ามันจำเป็นแค่ไหน เพราะว่ามันจะจำเป็นก็ตอนที่ว่าเราเราปลดล็อกพื้นที่อะครับเราจะเจอ ค่ายโจรนะครับเราซึ่งนั่นนะมันจะทำให้ป้อมปืนเรามีประโยชน์นะครับแต่ตอนนี้ผมยังไม่ใช้นะ เออเราเอาบ้านเมืองเราก่อน เฮ้ย เดี๋ยวผมไป หาเปิดรับพลเมืองดีกว่านะ เราเอาแบบห้าเหรียญไปเลยนะ เออ มีโอกาสได้พลเมืองที่ มีประสิทธิภาพ นะ อุ้ย อ่ะ เปิดกล่องแรกก็ถือว่าแรแล้ว เอาอีเอาดินะครับกล่องที่สอง เขียวอีกแล้ว เขียวอีกแล้วเขียวแน่นอนเพลงช้าขนาดนี้ เอ้ยฟ้า โอเคโอ้โหแมรี่ อ่าโอเคก็ยังฟ้าอยู่ ขอม่วง โอ้โห เขียวอีกแล้วผมอัปเกรดอันนี้ก่อนแล้วกันฟาร์มข้าวนะใช้ห้าแผ่นไม้แล้วก็ท่อนซุงแปดอันพร้อมกับเงินสี่ร้อยห้าสิบบาทอัปเกรดเลย พักผ่อนก่อนแล้วกันบ๊อบ ระหว่างนี้ผมจะแปรรูปไม้เพิ่มแล้วกัน ผมว่าตอนนี้บ้านเมืองเรายังไม่เป็นระเบียบเท่าไหร่นะครับยังไม่ค่อยเป็นระบบเท่าไหร่อ่า เดี๋ยวอนาคตเนี่ยผมว่าจะต้องทำให้มันดีกว่านี้นะครับเพื่อความสวยงามอ่ะอ่ะจริงๆนะครับเออทำหน้าที่แทนบ๊อบไปก่อนนะบ๊อบกำลังอัปเกรดฟาร์มให้รอสักครู่ ใกล้แล้วแหละ ต่อเลยครับ เย้ เรียบร้อย นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะให้บ๊อบบ๊อบไปเคลียร์ป้ายทิ้ง เห็นว่ามันลกตายจริง เฮ้ย นอนอะไรอ่ะ <laughs> ง่วงเลย อ่ะ farmer ครับ มาทำงานต่อเลย ทำแบบไม่มีหยุดหย่อน นี่คือฟาร์มนรกนี่เอง อ่า นี่ก็ขุดไม่เลิก ไม่เป็นไร ดี เราต้องการคนงานที่เข้มแข็ง บ๊อบเองก็ทำงานเร็วเกิน นะ บ๊อบเวลเก้านะครับ ผมว่ามันน่ารักเลยนะ <laughs> บ๊อบบ๊อบมันน่ารักเลยนะ มันเดินตามผมตลอดเวลาเลย นะครับ อันนี้เป็นอย่างกับองครักษ์นะครับ แล้วก็เดี๋ยว อ่าจะทำอะไรต่อ นี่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  ความ โอ้สองร้อยห้าสิบบาทเลยอะ แต่มันก็ เพื่อความสมจริงอะนะครับ เพื่อความแบบเรียวหน่อย เออ ต้องมี น้ำให้หมู่บ้านเรานะครับ เอาไว้ช่วงนี้แล้วกัน ใกล้ๆฟาร์ม เดี๋ยวทำไมไม่ใกล้ฟาร์มครับอ๋อ ใกล้ๆทะเล เออ ใช้น้ำจากทะเลในการปลูกข้าวได้ไหม ไม่รู้อะ เดี๋ยวให้ไม้ เอ้ย ให้บ๊อบเคลียร์ต้นไม้ก่อนนะฮะ เคลียร์พื้นที่ให้มันโล่งก่อน แล้วเดี๋ยวผมจะจัดระเบียบใหม่ บ๊อบเวลสิบอ่ะ เออนี่ไงเก็บเวลด้วยบ๊อบ นายจะได้มีกำลังใจแบบว่าทำงานได้รวดเร็ว อ่ะ โล่งแล้ว เดี๋ยวผมขอ ย้ายหน่อย นี่เลย เอาอะไรดีนะนี่ปั๊บเฮ้ยสวย สวยแล้วก็นี่ อันนี้ อันนี้ อันนี้ยังไง เว้นหน่อย เว้นหน่อย นี่หน่อย แล้วก็ไว้ลง นี้ไม่ได้ นี้ นี้ แล้วก็ใช้ ยี่สิบ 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 สี่ สี่ เออ อะไร ต่อ ไปอีก สวย ได้ มาเลย ครบ สวยงาม อ้อ ขาดอีกหนึ่งอันเดียว โอ้โห ดีกว่า ตอนแรก ตอนแรกก็ว่าจะไม่เสียตังค์นะนะ จะเก็บตังค์ไว้อัพบ้านนะ สุดท้ายก็มาเสียตังค์ครับ ทางเดิน ไม่เป็นไรครับ ตังค์เราหาได้แน่นอน อย่างอื่นเลย แปรรูปมา โอ้โห ไม้ สต็อกไว้ต้องสองร้อยกว่าชิ้น นะ เออ แล้วก็ โอ้โห ในสองพันห้า โอ้โห รวย นะ รวยก็อัพเลยครับ อัพบ้านเลยนะครับ บ๊อบจัดการให้ผมที ขอบคุณมากครับผม โอ้โห ยิ่งสิ่งก่อสร้างที่มันเลเวลเยอะขึ้นนี่ยิ่งต้องใช้แบบว่า พลเมืองเลเวลสูงๆเลยนะครับ อ่าบ๊อบไปไหนแล้ววะเฮ้ยแล้วบ๊อบวิ่งไปนู่นทำไม อ๋อบ๊อบน่าจะไป ไปฉี่มา เราก็สามารถรับคนได้เพิ่มอีกหนึ่งคน ซึ่งเราจะเอา เอ่อ crafting level แปด เราเอาคนนี้ก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเรายังไม่มี สิ่งเรายังไม่มีไอ้นี่ครับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เอาเอามาเป็นบ้านของช่างตีดาบครับ บ้านของสมิธอ่ะเออ เราก็จะมาใช้กับ คนนี้แล้วดูซิว่า โอ้บวกห้าเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดสิบสามเปอร์เซ็นต์เอ้ย เอาเรื่องนะ ได้ผลิตไม้แบบรวดเร็ว ต่อไปนะผมจะ บ้าน เอาอีกสักหลังไหมล่ะ เอาเลยบ๊อบจัดการให้ผมที ขอบคุณอย่างยิ่งมา ไปต่อบ๊อบแล้วกูอีกนะ ทำไมไม่จ้างคนเพิ่ม ไรบ๊อบนายเหนื่อยเราเรามีเก็บไม้ก่อนโอ้โหแดง โอเค แปลต่อครับ แล้วก็ อ่ะ หินก็เต็ม ข้าวก็เต็มอ๋อทำงานอยู่คนเดียว เก็บของอยู่คนเดียวอ่า ขาดพันเก้า น่าสนน่าสน เอาอีกสักหลังไหมล่ะ เอ้ยจะได้มีคนเยอะ รัวๆ แล้วก็เอาไปสักร้อยห้าสิบ ก็เอาไปเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ขายหมดไม่ได้เราต้องใช้ในการอัปเกรดอ๋อเราใช้สิ่งนี้ว่าพันเจ็ดแล้วครับขาดอีกแค่สองร้อย เอาเรื่องมา บ๊อบครับอีกหลังหนึ่งบ๊อบ อ่าอุ้ยเราสร้างบ้านได้อีกด้วยผมลืมไปเลย เราสามารถสร้างบ้านได้เองครับ เราจะสร้างบ้านสักสี่หลังนะ บ๊อบจัดการที ห้าร้อย เฮ้ยเดี๋ยว ทำไมเพลงมันเล้าขึ้น อ๋อไม่เล้าด้วย เออมาซะอลังการเชียว โอเคเลยเรียบร้อยครับ แล้วก็เสร็จไปหนึ่งหลังอ้าวเดี๋ยวนะ โอเคตกใจ แล้วก็เดี๋ยว part นี้ผมจะ ถ้าบ้านเป็นเลเวลสี่คงไม่ไหวนะครับ ใช้ไม้ต้องสองร้อยตังค์อีกหมื่นหนึ่งกว่าเราจะได้พันหนึ่งเนี่ย น้ำหูน้ำตาชาวนาแทบกระเด็นนะครับ อ่ะเดี๋ยว part นี้ผมเอาแค่นี้ก่อนแล้วกัน นะครับเราจะอัปเกรดอันเนี้ย lumber mill เป็นเลเวลสองแล้วก็อัปเกรดฟาร์มของ ไม้ให้เป็นเลเวลสองเหมือนกันนะครับฟาร์มไม้แล้วก็ อ่าเดี๋ยวจะ อันนี้อัปเกรดไปแล้วนี่หว่า แล้วก็เดี๋ยวจะหาคนมาอีกหนึ่งคนนะครับในการทำฟาร์ม อันนี้เออ อัปเกรด อัปเกรดรอเลยนะครับ นี่ไงเอ้ยเราโอ้โห นี่เราอัพเราสามารถรับพลเมืองเพิ่มอีกสองคนเลยนะ นั้นเราจะเอา farmer มาหนึ่งคนครับแล้วก็ อ่าใครนะ ให้มาช่วยเขาไหมอะช่วยเขาตัดไม้อะ นี่ไง แล้วก็ อุ้ย เอาจอนมาอีกคนหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าจะให้จอนช่วย ไม้นะครับ มา แล้วก็ให้ farmer ไม้ จัดการเลยครับ ทำการปลูกข้าวโอ้ยได้มาสี่พัน รวยจัด อุ้ยนี่หกร้อยโอ้ อัพเลยดิอย่างเงี้ยอัพเลย เดี๋ยวนะ เอามาก่อนครับแมรี่ครับเดี๋ยวให้บ๊อบเขาทำงานก่อนนะครับ แมรี่ไปเดินพักผ่อนหย่อนใจก่อนแล้วกันริมทะเล นะครับบรรยากาศลมพัดเย็นๆมันลมนิ่งเหลือเกิน แล้วก็ เอ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วว่างละแมรี่เคลียร์ต้นไม้ที เราสามารถสร้างนี่ไงที่ผมบอกนะครับอันนี้คือ เป็นเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเป็นโรงงานที่เราสามารถรับคนมาแล้วก็ให้คนนะครับช่วยเราเก็บผลผลิต แล้วก็เติมผลผลิตนั่นเองนะครับอันนี้คือ ผมเล่นมาแบบว่า นานแล้วอะผมผมเพิ่งเข้าใจมัน <laughs> คือตั้งแต่เล่นเริ่มเล่นคือผมไม่สนใจนี่เลยนะครับ แล้วก็เราสามารถสร้างเหมืองได้หนึ่งเหมือง เอาเรื่องเลย โอ้ยเราอัปเกรดเพิ่มได้เป็นเจ็ดสิบสองแผ่นแล้ว ก็ เฮ้ยอัพเหมืองด้วยปะล่ะ เออ ดีนะ เราขาดแค่ประมาณสี่ร้อยเองครับใช่ไหม เออเราขาดประมาณสี่ร้อยห้าร้อยนะ เอาเราได้เฉย หันมาเจอตังเลยเป็นไง ไปครับพัฒนาออกมาก่อน พักผ่อน พักผ่อนไปก่อนนะ ไอ้ผมมีเพชรสองร้อยแล้วไงเออเดี๋ยวผมไปซื้อกล่องของพลทหารแล้วมาสุ่มให้ดู นะครับ เป็นอย่างสุดท้ายสำหรับวันนี้ละ บล็อก เร็วหน่อยบล็อก คอมก็ยืนจ้องแล้วอ่ะก็อยากทำงานแล้วอ่ะ ได้เวลาทำงานแล้วทอม อะไร ถึงสองคนเลยมา เดี๋ยวสิ่งสุดท้ายที่ผมจะทำในวันนี้นะครับผมจะไป ไปไป ซื้อกล่องพลทหารแล้วมาสุ่มให้ดู อันคอมมอนก็ยังดีมา เฮ้ยแล้วบังอะไรอ่ะเอา เฮ้ยผมปิดเพลงดีว่าโหถ้ามีเพลงทุกคนก็รู้ดีว่า ได้อะไร ก็โอเคสำหรับวันนี้ก็คงจบไปเพียงเท่านี้นะครับดูคุณผู้ชมดูแมปดิ ใหญ่มากนะ เห็นเห็นเลยเรื่องนี้คือใหญ่นะแล้วกว่าจะพ้นในแต่ละที่อ่ะ หนึ่งเจ็ดห้าเก้าหมื่นแปด สองแสนห้าโอ้โห เรียกว่าทำงานกันรุ่นสู่รุ่นเลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับวันหน้าเราจะมาทำทีมพลทหารผมนะครับแล้วก็ไปบุกดันเจียนนะครับ คือแต่ว่าก่อนบุกเนี่ย ต้องเสียห้าร้อยไง ก็ซื้อไปก่อนแล้วกัน นะครับโอ้โห พุดมาจากทะเล นะ เอาไว้มาเจอกันคลิปหน้านะครับคลิปนี้ก็ ลากันก่อนเนอะเจอกันครับบ๊ายบาย